รอเกือบร่วงเกือบร่วง
ก็แช่งแล้วจริงแล้ว
รอดรอดรอด
เฮ้ยประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ39กูคนเลือกกูโดนเองด้วย โดนแล้ว
โดนแล้วครับ เอาครับเอาพร้อมแล้วอันนี้เล่นเกมเราโดนเต้นแน่นอกครับ
ใครจะร้องเพลงอ่ะ
นี่ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลง
แน่นอกครับ แน่นอกแน่นอก
แน่นอก
ก็ร้องกันเอง มันแน่นอก ต้องยกออก เห็นไหมเฮ้ยไม่ใช่ละแน่นนี้
ตัวอีกที อยากจะหนีไปทำในสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากจะ
เอาโอเคโอเคครับมา
ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ ฉัน ว่าวันนี้ น่าจะดี ชนะขาด หรือ ว่าเรื่องนั้น น่าจะมัน ปราบพวกมัน เจอ กันคราวนี้ อยากให้มีสองเรานานๆเมื่อรู้ตัวอีกที เธอคนนี้นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ อยากชวนเธอไปดูหนังด้วยกัน
เบอร์ครับ เบียร์กับโฟร์ครับ
อยากชวนเธอไปดูหนังด้วยกัน
ไม่ได้ ไอ้ยะ นี่สุขภาพมันเป็นระหว่างตรงกลางระหว่างสุขภาพกับอะไร โอเคครับต่อไปครับโอ้ยสุดยอด
ไปด้วยกันดีไหม ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่า อยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน
จมูกนิดนึงจำใหญ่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 
ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่า
จมูกนี่ดำ
ให้ใจสุขสำราญ
โอ้โหหล่อสาด
แบ่งใจเราต้องการ
พอแล้ว
สุขสำราญ
ดีซะแหม
ใจเราต้องการ
อ๋อ ไอ้กลุ่มนี้ก็โดนไปขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับ ร้องกันเองเต้นกันเองเลยอ่ะ ร้องเองใครจะร้องให้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยร้องร้องอะไรวะร้องอะไรวะ
เบอร์โทรอื่นจะได้
ความรู้ที่กูต้อง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝาก เดี๋ยว เอาพร้อมยัง โอเค ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากับใจไปเก็บรักษา โย
เล็กไม่เต้นเลยอ่ะ
พี่เล็กไม่แรงเลยพี่เล็ก
พี่เล็กไม่เต้นอ่ะ
สองคนนี้กลับมาเลย
สองข้างเต้นแล้ว
คนเดียวคนเดียว
มันกลับแล้วเล็กเขาเดียวเลย
โอ้ยเดี๋ยวรถชน
เดี๋ยวรถชน ปล่อยมันมาปล่อยมันมาพอแล้วพอแล้ว พิง
ไม่ใช่ คือมันมีกลิ่นเนี่ยไอ้โปรโมทนั่นน่ะ
ใช่
ค้างอยู่ใช่ไหม
นี่แหละมันคือมันมีกลิ่นโฟร์โมสนั่นแหละเขาเลยพุ่งเมื่อกี้เนี่ย
ร้อนร้อนร้อน นะครับ
อย่าเล่นได้ไหมมานี่
มันไม่แก้วเลย
เสียของอ่ะ
กินแพ้พี่เนี่ยเชื่อกู
ดูแล้วแพ้แน่
ไปหาแบบนี้นะถามเนี่ยยืนแดกบาร์บีคิวกับกูแม่กระชากแก้วกูไปแดกงงเลย กูถือเบียร์อยู่ไง
เฮ้ยแล้วแค่ขวดตกลูก
แม่กระชากแก้วกูไปแดกเฉย
นั้นไม่อยู่ แม่กิน
เบอร์เราอ่ะ
ขวด
ขวด
ลีโอ
หายใจไม่ได้หายใจเจอเบียร์แม่งกวนกระหายมากเลย
ไม่ได้กลิ่น
ไม่ได้แดกเลยเดี๋ยวนี้
เหลืออยู่นิดนึงด้วยนะ
ที่เหลือควรจะได้เจม
เจอโฟมเต็มหน้าเลยเมื่อกี้นอนกันปะแล้วเอามาอาบน้ำลูก
อือหือ
ทีหลังเขาหมดแล้ว
อือหือ
ไม่ไอ้นี่กลิ่นโฟร์โมสเหรอ
มันไม่หายใจ
แบบ
โอ้โหนี่ไง
กลิ่นแม่งแบบ
กลิ่นมันแรงมาก
กินมันแบบยี้แต่ยกตลอดยี้
อืม
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่แล้วเนี่ย
3 5
6 เริ่มไม่ชิวแล้วเริ่มเสียสูตร ใจเย็นเซแล้ว ตรงกลางตรงกลาง
ผมแล้วครับ
อย่าไม่เอาไม่
กลัวโคกพุ่งแน่เลย
อะไรอ่ะ
จักรยานเมื่อกี้จักรยานจักรยาน
จักรยาน
จักรยานงงอะ
ประมาณว่าอะไรวะ
ใครรักกันนะ
กับโฟมอสนี่อร่อยจริงเลย
เจนจะไม่คิดจะกินอะไรช่วยคนอื่นเขาบ้างเหรอชีวิต
ดีแล้วหน้าก็โดน
ดูไอ้นี่ก็โดนเบียร์กับโฟร์โมสมาไอ้นี่ก็
ผมว่าขนมปัง
ไอ้นี่ก็โค้กกระป๋องนึงแล้วเนี่ย
อย่าเล่นท่ายากพี่ขอร้อง
นี่อิ่มแล้วข้าวเครื่องไม่ต้องกินแล้วทีเนี้ยชีวิต อร่อย
จะได้ไม่กิน
อย่ายกมา
อ๋อยายา
งดปาร์ตี้มางด
ปาร์ตี้ของน้ำแทน
เนี่ยเปิดในสุขภาพเนาะกินเบียร์เอ้ยกินขนมปังนมเบียร์สุขภาพดี
ไหวปะ
ไอ้นี่ก็กินโค้กขนมปังโอ้ฟาสต์ฟู้ดดีจริงชีวิต โอ้โห
ไม่มันไม่ได้กินโค้กมันกินนม
เฮ้ยพี่เล็กพี่เล็กอย่าหวั่นเลย
พี่เล็กพี่เล็กสู้พี่เล็ก
เล็กน้อยสุดเลยอ่ะ
พี่เล็กพี่เล็กทำพี่โอ้โหเฮ้ยโหมาแล้วครับ
ไม้รสชาติเป็นไง
ไม้แม่งเรื่อยๆครับเรื่อยๆแต่ชัวร์ครับ
ไม่นิ่มมากอ่ะ
ไม้นี่อย่าลืมเขาแดกแล้วตะซอยไปหนึ่งกล่องแล้ว
ดูเสื้อไหมด้วย
เปอร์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 
เปิดใบเปิดใบอดไว้
เปอร์เปอร์
เอาให้หมด
มาละ จะมีใครตาม
เอาละเหลือเดียวเดียวแล้วกูอยากเห็นเลย
ดูด้วยกองทัพบกมึง
เจน
เฮ้ยอยากดูเว้ย
แก้วนี้ไหม
น้ำเปล่าเปิดแก้ว
ไหนเจนอันนั้นเจนสู้สู้เจนอีกหน่อย เจนดูหน้าดิพี่เล็กพี่เล็ก
กิมกิมอย่าบัง
กิมอย่าบังอ๋องหลบหน่อย
อย่าบังช็อตเด็ด
แล้วฟองมันกินเล่นๆเลย
ฟองมันเนียนไม่กินลูกเกดแล้วนะลงแล้ว
อยากกินลูกเกดอ่ะกินขนมปังด้วย
ไม่
นิดเดียวนิดเดียว
เจนอย่าไปเจนอย่าเพิ่งไป เจน
เฮ้ยมึงหลบวิถีมันก่อนแล้ว
เจน
รถไอ้พริก
เจน เจนท่ออยู่นี่ ท่ออยู่นี่ท่อเอาท่ออยู่ตรงนี้
โอ้ใส่ล้อรถ
โหเจนมันเผยปงขนาดนี้ ขอน้ำหน่อยขอน้ำขอน้ำน้ำให้เจนหน่อย พอแล้วสงสารมัน เปิดนี่เละแล้วครับ
เอาสิงโตมาสวมหน่อยดิไม่ใช่ มาใส่
อย่าไปเล่นอย่างนั้นได้ไหมล่ะ
เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไรใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าๆสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอเอาเหงา ที่ใจจนอาจจะท้อมืดเกินจนเปลี่ยวอยากจะขอให้ใครจูงมือข้างกายมันคงดีถ้ามีมือใครคนนั้นคนที่พร้อมจะคอยอยู่เคียงข้างกัน